สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูสาลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสาลี่มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะอ่าเรื่องนี้มีชื่อว่าแอนแอนแอนน้องรักไม่อยากเป็นยักษ์ เรื่องทิพวรรณแสงสี ภาพอโนชาค่าเบญจาค่ะ น้องรักไม่อยากเป็นยักษ์น้องรักเป็นเด็กหน้าตาน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มง่ายและคุยเก่ง วันนี้เป็นวันหยุด น้องรักจึงชวนเพื่อนๆ มาเล่นที่บ้านอย่างสนุกสนาน ขณะที่น้องรักกำลังเล่นรถไฟคันโปรดอยู่นั้น เพื่อนคนหนึ่งเห็นก็อยากเล่นบ้าง แต่น้องรักรู้สึกหวงของ ไม่อยากแบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่น น้องรักกับเพื่อนจึงแย่งรถไฟกันไปมา จนน้องรักรู้สึกโกรธ เล่นด้วยสิ ไม่ให้เล่น เล่นด้วยได้ไหม ไม่ให้เล่น น้องรักโกรธเพื่อนมาก จึงร้องกรี๊ดเสียงดัง กระทืบเท้าตึงตังตึงตัง ขว้างปาสิ่งของของเล่นกระจัดกระจาย จนเพื่อนๆตกใจ ฉันโกรธแล้วนะ เวลาน้องรักโกรธ หัวใจน้องรักก็จะเต้นเร็วขึ้น แรงขึ้น จนแทบจะระเบิดออกมา จมูกของน้องรักก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนดูน่ากลัว ใบหน้าของน้องรักก็ค่อยๆเปลี่ยนสี จากสีแดงเรืองๆ กลายเป็นสีแดงแจ๊ดแจ๋เลย ตึก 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 ฉันโกรธแล้วนะ ฉันโกรธแล้วนะฮ่าเพื่อนๆ ชี้ไปที่น้องรักพร้อมกับตะโกนว่า ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ พวกเราเห็นไหม น้องรักกลายเป็นยักษ์ไปแล้ว จากนั้นเพื่อนๆก็พากันวิ่งหนี น้องรักกลายเป็นยักษ์ไปแล้ว น้องรักเป็นยักษ์ น่ากลัวจังเลย เสียงดังจนคุณแม่ได้ยิน คุณแม่เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับพูดว่า เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเด็กๆ น้องรักฟ้องคุณแม่ว่า ก็พวกเพื่อนๆนะสิครับ จะเอาของเล่นรถไฟของรักของน้องรักไปเล่น แล้วยังจะมาหาว่าน้องรักเนี่ยหน้าเหมือนยักษ์อีก คุณแม่จึงเข้าไปกอดน้องรักแล้วบอกว่า น้องรักกำลังโกรธอยู่ ใช่ไหมจ๊ะลูก เวลาที่น้องรักโกรธหน้าตาของลูกก็จะบูดบึ้ง ไม่น่าดู เพื่อนๆจึงเห็นว่าน้องรักเป็นยักษ์ไงจ๊ะ ถ้าน้องรักไม่อยากจะเป็นยักษ์ ก็ต้องไม่โกรธ น้องรักต้องลองนับ หนึ่งถึงสิบ หรือหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ ดูสิจ๊ะ น้องรักทำตามที่คุณแม่บอก หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ อ้า สบายจังเลย เห็นไหม น้องรักไม่ได้หน้ายักษ์แล้วนะ เวลาที่น้องรักไม่โกรธ น้องรักน่ารักที่สุดเลยจ้า คุณแม่บอก เพื่อนๆบอก เย้ น้องรักกลับมาแล้ว เด็ก น้องรักยิ้มดีใจ ต่อไปนี้น้องรักจะพยายามไม่โกรธ พอน้องรักไม่โกรธ เพื่อนๆก็กลับมาเล่นกับน้องรักอย่างสนุกสนานเหมือนเดิม เด็กๆคะ นิทานเรื่องนี้จบแล้วค่ะ เวลาเด็กๆนะคะ อยู่กับเพื่อน ต้องรู้จักแบ่งปันของเล่นให้กับเพื่อนนะคะ เด็กๆต้องรู้จักรอคอย เวลาเพื่อนเล่นของเล่นอยู่ ถ้าเพื่อนๆเล่นอยู่ เด็กๆสามารถพูดว่า ขอฉันเล่นด้วยคนได้ไหมคะ นะคะ ไม่ควรที่จะดึงของเล่นออกจากมือเพื่อน นั่นเป็นมารยาทที่ไม่น่ารักเลยค่ะ เด็กๆสามารถฝึกได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ